พิธีถวายที่ดินให้กับหลวงตาบุญชื่น เพื่อสร้างตึกผู้ป่วยที่โรงพยาบาลโพนสวรรค์ เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 คณะญาติโยม ผู้ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ได้จัดพิธีถวายที่ดินให้กับหลวงตาบุญชื่น เพื่อส่งมอบให้กับโรงพยาบาลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม รวมเนื้อที่ 7 ไร่เศษ ณ บริเวณพิธี โรงพยาบาลโพนสวรรค์ โดยมีนายชาทิพย์รุจนะเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี เริ่มจากเวลา 5:30 น.คณะลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่น ผู้มีจิตศรัทธา ตัวแทนส่วนราชการและส่วนท้องถิ่น ประชาชนชาวโพนสวรรค์ ชาวนครพนม พร้อมกันที่หน้าวัดศรีทอง บ้านโพนสวรรค์ เตรียมข้าวปลาอาหารเพื่อใส่บาตรตอนเช้า เวลา 6:09 น.เริ่มพิธีทำบุญตักบาตร คณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่มาร่วมงาน ตั้งแถวออกบิณฑบาต ตั้งแต่หน้าวัดศรีทอง ทอดยาวไปตามถนนอำเภอโพนสวรรค์ จนถึงบริเวณที่ดินที่จะถวาย เวลา 7:39 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ประธานในพิธีเดินทางมาถึง เริ่มทำพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล รับศีล ถวายสังฆทาน ผู้ร่วมพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์ 9 รูป จากนั้นประธานในพิธีส่งมอบเอกสารสิทธิที่ดิน ถวายหลวงตาบุญชื่น แล้วหลวงตาบุญชื่น ส่งมอบเป็นทานบริจาคให้กับท่านนายแพทย์สิทธิพงษ์พรหมแสง นายแพทย์ชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพนสวรรค์ คณะสงฆ์อนุโมทนา ประธานกรวดน้ำ พระสงฆ์ผู้ร่วมในพิธีทำการฉันภัตตราหารเช้า ประธานกล่าวแก่ผู้ร่วมงาน ทางคณะผู้ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น ขอกราบขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ทั้งหน่วยงานราชการ ภาครัฐและเอกชน ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อสม อบต อบจ เจ้าหน้าที่ผู้บริหารระดับอำเภอ ระดับจังหวัดทุกท่าน และญาติโยมผู้ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นทุกท่านทุกคน มาณโอกาสนี้ ขอกุศลผลบุญจากการทำคุณงามความดีครั้งนี้ จงเป็นผลหนุนนำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสืบไป โรงพยาบาลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม กระทรวงสาธารณสุข เป็นโรงพยาบาลได้มาตรฐาน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อให้ประชาชนได้บริการที่ดี เป็นที่ประทับใจ โรงพยาบาลโพนสวรรค์ เริ่มดำเนินการเป็นโรงพยาบาลสาขา ชื่อว่าโรงพยาบาลโพนสวรรค์สาขา โรงพยาบาลท่าอุเทน เมื่อปี 2530 โดยการยกระดับสถานีอนามัยโพนสวรรค์เป็นลักษณะส่งต่อ OPD ซึ่งมีแพทย์จากโรงพยาบาลท่าอุเทนมาตรวจรักษาในช่วงเช้า ในปีพ.ศ. 2533 ปรับเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก 10 เตียง มีพิธีเปิดเป็นทางการ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้น เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2533 ซึ่งถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของโรงพยาบาลตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และได้ขยายเปิด 30 เตียง เมื่อปีพ.ศ. 2535 โรงพยาบาลโพนสวรรค์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 276 หมู่ 12 ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ประมาณ 14 ไร่ โรงพยาบาลโพนสวรรค์มีเขตรับผิดชอบทั้งอำเภอ ในกรณีที่รับรักษาต่อจากสถานีอนามัยด้วย นอกจากนี้โรงพยาบาลยังเปิดบริการด้านการแพทย์แผนไทย นวดสมุนไพรอีกด้วย โรงพยาบาลขนาด 30 เตียง มีจำนวนเตียงสามัญ 24 เตียง ห้องพิเศษ 3-4 ห้อง อยู่ที่ตึกผู้ป่วยใน เป็นห้องแยกโรค 1 ห้อง และเตียงรอคลอด 4 เตียง เตียงหลังคลอด 5 เตียง เตียงคลอด 2 เตียง อยู่ที่งานห้องคลอด จนถึงปัจจุบันเปิดให้บริการมาแล้วเป็นเวลา 23 ปี จากการที่ได้รับมอบที่ดิน ทำให้สถานที่กว้างขวาง สามารถที่จะสร้างอาคาร รอรับผู้ป่วย รักษาผู้ป่วยได้มากขึ้น ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่บริจาคซื้อที่ดินถวายให้กับหลวงตาในครั้งนี้ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ